วันนี้เราขึ้นมานี่ เราแก้ตัวแทนนายก เพราะว่านายกไม่ผิด นายกทำได้ทุกอย่าง ก็เลยไม่ต้องไม่ต้องไปออกทีวีแล้ว ไปออกทีวีทุกวันทุกวันทุกวัน มีคนเขาบอกว่าเขาเอื่อมเลยชักจะเอื่อมคนเขาอยากดู เขาอยากดูละครเขาอยากดู มาดูอย่างนี้ พอแล้ว เสียไฟฟ้า ไม่ใช่เสียไฟฟ้าของคนที่ดู เสียไฟฟ้าคนที่คนที่ส่ง เพราะว่าทีวีออกทีมันก็ไฟฟ้าแรงเหมือนกัน เสียน้ำมันไอ้นี่ก็เลยนึกว่า ควรจะพูดพอแล้ว ที่พูดนี้ก็เสียเสียไฟฟ้ามาก